ก็สวัสดีนะครับ พี่ๆนะลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนะๆได้ชมกันครับชุดเดือนนี้นะครับ ก็เพิ่งขึ้นงานพันท้ายเสร็จนะครับ แล้วก็รีดเริ่มใสอยู่ครับใส ปรับให้มันตรงนิดหน่อยก่อนแล้วก็เอาเข้าเครื่องรีดนะครับทีนี้รีดให้ขนาดไม้มันเสมอกันนะครับ ว่าเราเอาขนาดเท่าไหร่ก็รีดออกมาให้มันเสมอนะครับเสมอกัน แล้วก็ต่อท้ายนะครับต่อท้ายแล้วก็ กัดรูปนะครับกัดขึ้นงานนะครับตัวนี้ ชุดนี้นะครับลูกค้าชุดนี้ก็มีเยอะอยู่ครับ ประมาณ10กว่าท่านนะครับ10กว่าท่าน ครับชุดเดือนนี้ จะเป็นไม้ประดู่นะส่วนมากไม้ประดู่ ก็จะมีไม้ เป็นไม้ประดู่ ชุดนี้นะครับไม้จะสวยนะครับ สวย ชุดนี้ไม้ประดู่สวยครับ ก็จะมีติดกับพีบ้างนะครับมีติดกับพีบ้างก็แต่สวยครับยอมนะครับรับว่าสวยเลยนะครับติดกับพียิ่งสวยครับ นะครับ แล้วก็มีเนี่ย ตัวนี้โคตรโหดครับดูยาวความยาว ดูความยาวนี่ นะครับอันนี้คือฝักมันนะอันนี้ด้ามมันเฉยๆนะครับเนี่ย ดูความยาวโคตรยาว นะครับ แบบนี้เปลืองไม้นะครับแบบนี้เปลืองไม้ นะครับตัวนี้ต้องถ้าอยากได้เลี้ยงกระโจมเพราะว่าลูกค้าอยากได้เลี้ยงกระโจมคอยาวนะครับ เลี้ยงกระโจมคอยาวให้ถึงปีกเลยนะครับนี่ยาวๆเนี่ยครับ นะครับแต่ราคาต้องคุยกันต่างหากนะครับตัวนี้ เพราะว่าเลี้ยงกระโจมคอยาวนี่มันเปลืองไม้นะครับ ปกตินะครับ เนี่ย นะครับ มันจะสับได้เนี่ย สองท้ายนะครับแต่นี่มันได้ท้ายเดียวนะครับเนี่ยครับมันก็คือ เหมือนเราเสียไปกระบอกหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ต้องลูกค้าก็ต้องเสียเพิ่มต้องเพิ่มนะครับตัวนี้เลี้ยงกระโจมคอยาว นะครับ ตัวนี้เป็นมือสอดรางมิเนียมครับของลูกค้าตัวนี้รางมิเนียมแต่เลี้ยงกระโจมคอโคตรยาวเลย นะครับลูกค้าอยากได้ก็จัดให้ตัวนี้ยังไม่ได้ใสนะ เพิ่งตัดขึ้นงานนะครับตัวนี้ไม้ประดู่สวยๆเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันก็มาอัปเดตให้พี่ๆนะได้ชมกันนะครับ ชุดนี้น่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับ นะน่าจะประมาณสิ้นเดือนนะครับถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าทันไม่ทันก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็คือทำแค่ท้ายกระรางนะครับแล้วก็ประกอบนะครับพวกเป็นพวกอะไหล่ ก็คือผมจะสั่งกับ ช่างวิษณุชาวเวียงมาหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก เป็นปีกนะครับขาจับท่อนะครับโรลเลอร์ผมสั่งกับช่างวิษณุชาวเวียงนะครับนะ มาทั้งหมดรางอลูมิเนียมนะครับเป็นของช่างวิษณุนะครับมาทั้งหมดเลย นะครับ ก็คือผมจะทำท้ายรางก็แล้วก็ประกอบเป็นผลงานของผมนะครับประกอบ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพามาชมใกล้ๆครับผม พาไปชมใกล้ๆครับ นะครับงานก็ตัดขึ้นไว้นะครับนี่ อันนี้เป็นของท้ายเปล่าของ คุณพี่เขานะครับในเพื่อนในกลุ่มใน Facebook เนาะ เป็นนายช่างเขาสั่งมานะครับตัวนี้ นายช่างเขาสั่งมาเขาเอาไปทำเป็นปืนหนังสติ๊กครับเนี่ย เขาสั่งมาผมก็จัดให้ เขาเอาไปทำหนังปืนหนังสติ๊กครับเนี่ยให้ผมทำแต่ท้ายให้ เนี่ยครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นของลูกค้าที่ทำพร้อมยิงนะครับพร้อมยิงพร้อมใช้งานนี่ครับ นี่ไม้มะเกลือ มะเกลือเพิ่งรีดได้แค่นี้เพิ่งรีดได้4ตัววันนี้ นี่ไม้กระพี้เขาควาย นะครับกระพี้เขาควายตัวนี้ยังจะใสลงอีกอยู่นะครับนี่พี้เขาควาย นะครับกระพี้เขาควายมะเกลือ นี่ไม้พยุงครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ยิงติดกระพี้หน่อยนี่แบบนี้ติดกระพี้แบบนี้นี่ สวยครับทำออกมาสวยดูตอนนี้ไม่ค่อยสวยนะครับดูตอนนี้ไม่สวยหรอกเพราะว่ายังไม่ได้ทำ เสร็จเนาะยังไม่ได้กัดลิงกัดลายนะครับยังไม่ได้เก็บ รายละเอียดรูปทรง นะครับ เนี่ยครับงาน ของเดือนนี้นะครับนี่ครับที่ผมทำ พร้อมยิงนะครับเดือนนี้ นะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็เป็นไม้ไอ้นี่ดำๆนี่ไม้ นี่ครับของพี่อะไรผมทำให้พี่แกนะครับตัวนี้พี่แกก็รอ 2-3 เดือนแล้วนะครับตัวนี้ ไปสั่งไว้นานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ครับผม เนาะ นี่ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มาอัปเดตผลงานให้พี่ๆนาๆได้ชมกัน นะครับเดี๋ยวผมขอต่อท้ายนะครับต่อท้ายก่อน นะครับก็คือเดี๋ยวต่อท้ายเสร็จเดี๋ยวกัดลงกัดลายเสร็จเดี๋ยว ลงคลิปให้พี่ๆนาๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ นี่ตัวยาว นะไม้ประดู่ชุดนี้สวยครับสวยยอมรับว่าสวยเลยครับ ยิ่งถ้าทำเสร็จเรามันละเอียดปุ๊บลายเส้นมันจะขึ้นนะครับทีนี้ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่ๆนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผมคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ